เวลาเดินตรงเข้ามาก็จะเห็นห้องสะสมอาวุธนี้ก่อนครับ
แต่ประตูที่ใช้รับแขกคือประตูนี้นะ
นะ
ครับ
Because very close to these two weapons room, we see the king office. And you can tell them that people who was coming here, first of all, was entering in this
สังเกต ดูเพดานนะครับ
room full of weapons
ก็จะทำเป็นรูปต่างๆเหมือนกันนะครับ เพดาน
for those people. And was not a bad guy, but they should take care about
โอเค
after king.
ซึ่งเวลาอันนี้เป็นประตูหลักที่รับแขกใช่ไหมครับพอแขกเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นห้องอาวุธก่อนนะก็คือสร้างความน่าเกรงขามด้วยนะครับผมแต่จริงๆเขาไม่ใช่คนไม่ดีนะก็คือเข้ามาแล้วก็ต้องอาจจะแบบว่าอาจจะแอบกลัวนิดนึงนะเพราะว่าข้างๆก็จะเป็นออฟฟิศหรือว่าเป็นห้องทำงานของคิงคาโรที่หนึ่งนะครับ
ก็เราตกจริงๆนะ ศอกก็น่าจะฟิว เข้าแต่ไม่เข้า เพราะเราเข้าไปหนี
Let's go to the other weapon room, the Oriental one.
โอเค เดี๋ยวห้องสะสมอาวุธอีกห้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดครับตามเราจะเดินต่อนะครับเดินลงมา
สรุปแล้วห้องอาวุธนี่นะที่ผ่านมาคือห้องนี้นะครับ อันนี้ก็ห้องอาวุธอีกห้องหนึ่ง
ไม่มีหินเหรอมีทองแดง
โอเคห้องนี้นะครับเป็นห้องสะสมอาวุธที่ได้รับเป็นของบรรณาการหรือว่าของ ฝากจากอาณาจักรต่างๆให้คิงคาโรที่หนึ่งนะครับนะซึ่งเอาของฝากหรือว่าอาวุธที่ได้มีชื่อเสียงที่สุดก็คือดาบเล่มนั้นนะครับนะก็ประดับประดาไปด้วยหินควอตซ์นะครับผมแล้วก็หนังนะครับทำมาจากหนังฉลามนะครับที่เป็นที่หุ้มของในส่วนของปลอกของดาบนะครับผม
หนังฉลาม หินครอสดาบที่มีชื่อเสียง
But it's another one as well here behind the door. This one is made by white and different silver.
White
White,
rice and silk โอเคข้างบนนะครับเป็นเครื่องป้องกันตัวนะครับผมในยุคกลางนะครับผมโดยเฉพาะในส่วนของทางตอนเหนือนะครับผมส่วนโล่กำบังนี้นะครับทำด้วยเขาเรียกว่าในส่วนของ คอนนะครับผมกับไอตัวของเขาเรียกว่า ไอซังข้าวโพดอะครับนะครับผมแล้วก็ซิลก็คือผ้าไหมนะครับประกอบกันนะครับ
จะเบา
All the people coming for a meeting with our king they supposed to wait 5 minutes and Waiting room.
โอเค หลังจากเดินเข้ามาครับก็ถ้าแขกที่มาหากษัตริย์คาโรที่หนึ่งครับ ก็จะมาเจอห้อง weapon room แล้วก็จะเดินเข้ามาที่ห้องนี้ครับ แล้วก็ห้องถัดไปจะเป็นห้อง waiting room ก็คือต้องรอก่อนเข้าพบ ก็คือตามเวลาก็อาจจะมานั่งรอที่ waiting room สัก 5 นาที 10 นาทีอะไรก็ว่าไปนะครับตามนั้นเพราะว่าท่านเป็นคนเยอรมันส่วนมากก็จะคนเยอรมันจะตรงเวลาครับถ้าเรานัดกัน 11 โมงคนเยอรมันเขาก็จะมา 10โมง45เขาจะมาก่อนเวลา 15ถึง20 นาทีโดยประมาณ